ก็นอนหลับตาค้นหาว่าตัวเองเกิดมา เพื่ออะไร เพื่อใครคนนั้น เพื่อทำตามฝันหรือฉันเกิดมาแค่หายใจจะเป็นภาระหรือประโยชน์เป็นคุณหรือเป็นโทษต่อพื้นแผ่นดินที่คลุมร่างกายในใจฉัน มันตอบ เกิดเป็นคนมันต้องมีความหมายจะไม่ให้ใครมาย้ำจะไม่ให้ใครมาถามว่าตัวฉันเกิดมาเพื่ออะไรจากนี้จนวันสุดท้ายให้เลือดทุกหยดในกายนั้นเป็นคำตอบ ชีวิตที่อยู่ข้างล่างความหวังที่อยู่กับฉันสื่อความหมายกับลมหายใจที่เข้าออกว่ามันแสนยิ่งใหญ่ และมันช่างมีความหมายที่ได้เกิดเป็นคน
ป่านนี้แล้วศศินยังไม่กลับมาอีก คุณชายคะ ดิฉันว่าคุณชายไปตามศศินกลับมาเถอะค่ะ
ไม่
งั้นฉันจะออกไปตามลูกกลับมาเอง ไปอ่ะ
ไม่ต้อง ถ้าศศินเป็นลูกของผม ก็ต้องเข้าใจ ว่าทำไมผมถึงต้องทำแบบนั้น
แต่
ศศินเป็นทายาทคนเดียวของนวพงศ์ เขาต้องรู้ว่าเขามีภาระและหน้าที่ ที่ต้องรักษาสัญญา ของตระกูลเรา เชื่อผม คุณภา ยังไงศศินต้องกลับมา
อยู่นะ
พี่ศศินเหรอคะ
อ้าวน้องดาว ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ
อ๋อ
พี่ช่วยมา ค่อย
พอดีว่าดาวหิวน้ำอะค่ะก็เลยตื่นขึ้นมา
พยาบาลบอกว่าน้องดาวยังดื่มน้ำไม่ได้นะ ให้เอาน้ำได้แค่แตะปากพอ
ขอบคุณมากนะคะ แล้วนี่พี่รวิทย์ไปไหนซะล่ะคะ
ไม่รู้สิ ตั้งแต่พี่มารวิทย์ก็ไม่อยู่แล้วนะ สงสัยออกไปหาอะไรกินมั้ง
อ๋อแล้วนี่พี่ศศินกลับมาทำไมคะเนี่ย
พี่มีเรื่องกับคุณพ่อคุณแม่นิดหน่อยนะ ก็เลยออกจากบ้านมา กะว่ามาอยู่ที่นี่ พรุ่งนี้เช้าจะได้ขึ้นรถกลับกับไอวิทย์เลย เมื่อกี้พี่ผ่านตลาดท่าพระจันทร์น่ะ พี่ซื้อของมาฝากเยอะแยะเลยนะ
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ดาวยังกินอะไรไม่ได้หรอกค่ะหมอห้ามกินไปอีกวันสองวันเลย พี่ศศินกินเถอะค่ะ
จ้ะ งั้นดาวพักผ่อนเถอะนะ มา พี่ช่วย
<laughs> โอ๊ย โอ๊ย
งั้นเดี๋ยวพี่ไปตามไอรวิทย์มาดีกว่า มันจะได้มาดูแลน้องดาว รอแป๊บนะจ๊ะ
ค่ะ
ส่งฉันแค่นี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันกลับเอง
ผมลาคุณตรงนี้นะครับ ผมต้องรีบขึ้นไปดูน้องแล้ว ส่วนนี้ ผัดไทยของคุณแม่คุณครับ
มันหายไปไหนของมันวะ
ฉันไม่เชื่อหรอกนะคะ ว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีก คุณดูอย่างวันนี้สิ เรายังเจอกันโดยบังเอิญเลย แล้วถ้าโชคชะตาลิขิตไว้ เราก็คงได้เจอกันอีกในวันข้างหน้า คุณไม่เชื่ออย่างนั้นเหรอคะ
อ้อม โอ้ย คุณพยาบาลครับมีคนเป็นลมครับ ให้นะครับ ฝากด้วยนะครับ อ้อม อ้อม
พี่ศศิน มาได้ยังไงคะเนี่ย
เมื่อกี้อ้อมอยู่กับใครอะ
ใคร อ๋อ
เมื่อกี้พี่เห็นอ้อมอยู่กับเขา แต่มองไม่ถนัด เห็นแค่เขามาส่งก๋วยเตี๋ยวให้อ้อม เขาเป็นใครเหรอจ๊ะ
เปล่านี่คะ ไม่ได้มีอะไร อ้อมแค่ฝากเพื่อนซื้อผัดไทยให้คุณแม่นะคะ
เอาเถอะ ถ้าไม่อยากบอกพี่ก็ไม่เป็นไร พี่เข้าใจ
พี่ศศิน
พี่รวิทย์
ระวัง
ไปไหนมาคะเนี่ยหายไปซะนานเชียว
พี่ไปกินข้าวมาน่ะ
อ๋อ เจอพี่ศศินหรือยังคะ
ศศินกลับมาที่นี่เหรอ
ค่ะ ก็พี่ศศินลงไปตามพี่นี่ไม่เจอกันเหรอ
แล้ว มันลงไปนานหรือยังอะ
ก็สักพักหนึ่งแล้วนะคะ พี่รวิทย์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
เปล่านี่
พอดีพี่ศศินเขาบอกว่าเขาทะเลาะกับที่บ้านมาค่ะ ก็เลยหนีมาที่นี่
พี่ศศินยังไม่ได้บอกอ้อมเลยนะคะ ว่าพี่ศศินมากรุงเทพได้ยังไง
พอดีน้องสาวยื่นผ่าตัดไส้ติ่งน่ะพี่เลยมาเป็นเพื่อนมัน อ้อมได้ขึ้นไปที่วอร์ด3บ้างหรือเปล่า น้องดาวอยู่ตึกนั้นนะ
ขึ้นไปแล้วค่ะ ก่อนจะลงมานี่
งั้นก็คงไม่รู้สินะว่าเป็นคนไหนอะ ไอ้วิทย์นี่มันเหลวไหลจริงๆไม่ยอมอยู่เฝ้าน้องดาวจะได้เจออ้อมด้วย นี่อ้อมจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม ให้พี่เดินไปส่งได้ไหม
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ เดี๋ยวอ้อมนั่งรถเมล์กลับเองได้ ใกล้นิดเดียวเองค่ะ
ให้พี่เดินไปส่งเถอะนะ วันนี้พี่มีแต่เรื่องไม่สบายใจอ่ะ เดินไปเรื่อยๆ อาจจะทำให้สมองโล่งขึ้นมาบ้างก็ได้ คุณพ่อคุณแม่จะให้พี่มั่นกับน้องนีหลังจากพิธีประดับปีก
พี่ศศินก็รู้มาตั้งนานแล้วนี่คะ ว่าคุณพรณีเป็นคู่หมายของพี่
แต่พี่ก็ปฏิเสธมาตลอดนะ
แต่มันคือหน้าที่ของพี่นะคะ
ไม่ใช่นะอ้อม ไม่ใช่หน้าที่ หน้าที่ของพี่คือการเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นทหารที่ดี ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เป็นคนดีของสังคม นั่นน่ะหน้าที่ แต่เรื่องแต่งงานมันเป็นเรื่องของหัวใจนะอ้อม และพี่ก็จะไม่ยอมแต่งงานกับคนที่พี่ไม่ได้รักเด็ดขาด
พี่ศศินคะ ความรักกับการแต่งงาน ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้นะคะ บางทีเราอาจจะรักใครสักคนเต็มหัวใจ โดยที่อาจจะไม่มีโอกาสได้แต่งงานกันเลยก็ได้
อ้อมพูดเหมือนกับว่า อ้อมรู้จักความรักแล้วอย่างนั้นแหละ กับผู้ชายคนที่อยู่กับอ้อมเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อ้อมไม่ได้รักใคร อ้อมแค่พูดตามที่เคยได้ยินมาก็แค่นั้นเอง ขอบคุณที่มาส่งนะคะ
พี่อยากยกเลิกงานมั่นของยายนีกับตาศศิน
ทำไมล่ะครับ
คือพี่เห็นท่าทีของศศินเมื่อวานนี้แล้ว พี่บอกตรงๆเลยนะ ว่าพี่สงสารเด็ก พี่อยากให้หลานเนี่ยมีความสุข แล้วตอนนี้ ราชสกุลศักดิศรของพี่มันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่แล้วก็ร่ำรวยเหมือนเดิมแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้า ก็เป็นแค่เจ้าจนๆไม่ได้มีอะไรคู่ควรกับราชสกุลนวพงศ์เลย
รวยจนไม่สำคัญนะครับพี่ชายเพียง การที่ผู้ใหญ่ต้องการให้เราสองตระกูลดองกัน เพื่อรักษาสายเลือดเอาไว้
แต่ถ้าหากว่าศศินยังยืนกรานที่จะไม่ยอมแต่งแล้วต้องถูกตัดออกจากราชสกุลนวพงศ์ พี่ขอยอมเป็นฝ่ายผิดสัญญาเองจะดีกว่า
ผมทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ผมจะไม่ยอมผิดคำพูดที่ให้ไว้กับท่านปู่
แต่ชายกิติไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ เพราะคนที่เป็นฝ่ายยกเลิกคือพี่ ราชสกุลนวพงศ์จะไม่มีอะไรที่จะต้องเสียหายเลยแม้แต่น้อย อย่าลืมนะชายกิติ ว่าราชสกุลนวพงศ์เป็นราชสกุลใหญ่ ยังไงก็จะต้องมีผู้สืบสกุล แต่พี่ มีทายาทเพียงคนเดียวเท่านั้น คือพรณี ยังไง ศักดิศรมันก็จะต้องสิ้นสุดลงที่พี่อยู่แล้ว แค่พี่ผิดคำพูดเพียงคนเดียวเท่านั้นน่ะศศินก็จะได้มีความสุขแล้วก็ได้แต่งงานกับคนที่เขารัก ราชสกุลนวพงศ์ก็จะได้มีผู้สืบสกุลต่อ
ไม่ได้เด็ดขาด ผมยอมให้พี่ชายเพียงมารับผิดชอบแทนไม่ได้ สัญญาก็คือสัญญา ทันทีที่เรียนจบ ยังไงศศินต้องมั่นกับพรณี และแต่งงานกันทันที เมื่อถึงเวลาอันควร
คุณพ่อ สำเร็จไหมคะ
สำเร็จสิลูก
แล้วคุณพ่อรู้ได้ยังไงคะว่าพูดแบบนี้แล้วจะทำให้คุณอาชายยิ่งต้องรีบจัดงานมั่นให้ลูกกับพี่ศศินให้ได้
ก็เพราะว่าพ่อรู้จักนิสัยของคุณอาของลูกดีนะสิ ชายกิติเนี่ยเขาเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรี เขาไม่มีทางยอมให้ใครมาออกหน้ารับผิดแทนเขาแน่ๆ
กวาดให้มันสะอาดสะอ้านนะทำไมถึงปล่อยให้ใบไม้ร่วงอยู่เยอะแยะขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้วไปกวาดในสนามด้วยนะ
จ้ะ
เร็วๆเข้า
อาจ นี่คนขับรถไปไหนฉันจะรีบไปกราบท่านพระครูขอเลิกมั่นให้ศศิน
เอ้ารีบไปตามเกษมมาสิ คุณนภา ตกลงนี่คุณจะยอมให้คุณชายบังคับคุณหนูเหรอคะ คุณก็รู้ว่าคุณหนูเป็นคนที่จะไม่ยอมอะไรง่ายๆอ่ะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีเรื่องที่จะต้องขัดใจกับคุณพ่อคุณแม่มาก่อน
แต่คราวนี้ไม่ว่ายังไงศศินก็ต้องยอม คุณชายเอาจริงนะอาจ ฉันยอมเสี่ยงให้คุณชายตัดศศินออกจากตระกูลไม่ได้หรอก
แล้วคุณจะไปพูดกับคุณหนูยังไงล่ะคะ คุณหนูว่าดื้อยังกะอะไรดีเห็นตาใสๆแบบนี้นะคะบทจะดื้อขึ้นมาแล้วก็หัวชนฝาเลยเชียว
ตอนนี้เขาอาจจะดื้อบ้าง ตามประสาคนหนุ่มที่เอาแต่ความต้องการของหัวใจตัวเองเป็นใหญ่ แต่ในที่สุด เขาต้องเข้าใจ เหมือนฉัน ว่าการเป็นนวพงศ์ มันสำคัญขนาดไหน ฉันถึงทำได้ทุกอย่างเพื่อรักษามันไว้ไง
คุณดวงดาวใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ ระวังนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดิฉันอาภาลักษณ์นะคะ เป็นเพื่อนของพี่ศศินและก็คุณรวิทย์
ภาลักษณ์
ศศินมีแฟนแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะชื่ออาภาลักษณ์
ไม่ใช่นะครับคุณน้า ยังไม่มีแฟนครับ ผมชอบเขาข้างเดียวครับ
เมื่อวานคุณรวิทย์ฝากให้ฉันมาช่วยดูแลคุณดาว แล้วนี่เขาไม่อยู่เหรอคะ
พี่รวิทย์เหรอคะ พี่รวิทย์กลับโคราชกับพี่ศศินตั้งแต่ตอนเช้ามืดแล้วค่ะคุณหมอ
อ๋อ แล้ว นี่คุณดาวยังเจ็บแผลอยู่หรือเปล่าคะ
ก็เจ็บนิดหน่อยนะคะเวลาขยับตัวค่ะ
ทนอีกนิดนะคะ อีกไม่เกินอาทิตย์เนี่ยคุณดาวก็น่าจะหายดี แต่ว่าถ้าคุณดาวปวดมากๆเนี่ยคุณดาวก็ต้องบอกพยาบาลนะคะ เขาจะได้เอายาแก้ปวดมาให้
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นไปได้ คุณดาวอย่านอนนิ่งๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวท้องจะอืด พยายามลุกขึ้นมานั่งเล่นข้างเตียงบ้าง ถ้าไม่มีอาการแทรกซ้อน อีกวันสองวันคุณดาวก็กลับบ้านได้แล้วค่ะ แต่พอครบ7 วันคุณดาวกลับมาตัดไหมด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณหมอขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอรู้ไหมคะว่าตอนที่ฉันไปโคราชครั้งก่อนน่ะฉันไปช่วงเดียวกับที่คุณหมอไปออกค่ายเลยนะคะ เสียดายเนาะที่เราไม่ได้เจอกัน แล้วนี่คุณหมอรู้จักกับพี่รวิทย์ด้วยเหรอคะฉันไม่อยากรู้มาก่อนเลย
พอดีว่าหมอเป็นเพื่อนกับพี่ศศินตั้งแต่เด็กอะค่ะ ก็เลยรู้จักคุณรวิทย์ไปด้วย
อ๋อเพราะอย่างนี้นี่เองไม่น่าแปลกใจแล้วค่ะคุณหมอเพราะว่าสองคนนี้เขาสนิทกันมากเลยนะคะถ้าเจอคนนึงเนี่ยก็จะต้องเจออีกคนนึงอยู่ด้วยกันตลอดเลยค่ะ
งั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ ต้องไปหาอาจารย์แล้ว ไว้เจอกันใหม่นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมออุตส่าห์มาเยี่ยม
ทำไมวันนี้แกเงียบจังวะ ตกลง เมื่อคืนได้กลับไปนอนบ้านหรือเปล่า
เปล่า ไม่เปิดโรงแรมนอน
เห็นดาวบอกว่าแกมีเรื่องกับที่บ้าน
ก็เรื่องน้องนีแหละ คุณพ่อบอกว่าจะให้ฉันแต่งงานทันทีหลังจากติดปีกเสร็จ
แกก็เลย กลุ้มใจสินะ
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องเดียวหรอก เมื่อคืนฉันเห็นอ้อมอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง แต่ฉันเห็นไม่ถนัดเพราะว่าเสาบัง พอถามอ้อม อ้อมก็บอกว่าเป็นแค่คนส่งก๋วยเตี๋ยวเฉยๆแต่ฉันมองในตาเขาก็รู้ ว่ามันไม่จริง
ตาเขา เป็นยังไงเหรอวะ
ไม่รู้ว่ะ ฉันบอกไม่ถูก มันดูอ่อนโยน แล้วก็ดู
ดูอะไร
มันทำให้ฉันรู้สึกว่า เขาเป็นคนพิเศษสำหรับอ้อมอะ ถ้าอ้อมเขารักคนอื่นขึ้นมาจริงๆอะ ฉันจะทำยังไงดีวะ
มัน ไม่ถูกไม่ควรก็รู้ ทุกอย่างที่เกิดในใจฉัน ที่มันยังคิดถึงเธอ ย้อน หรือหยุดเวลาไม่ไหว ทุกอย่างไม่ควรหมุนไป แต่ฉันก็ยังจะฝืนทำ อาจดูเหมือนฉันเป็นคนแข็งแรงแต่หัวใจมันอ่อนแอ สิ่งเดียวเท่านั้นที่ใจฉันแค่คือฉันจะต้องมีเธอ อะไรก็ทำให้ฉันเปลี่ยนใจ